สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ แน่นอนค่ะ เจอลูกแก้วก็ต้องเจอรีวิวรถเข้าใหม่ของบอยรถบ้าน วันนี้นะคะ แก้วนำรถที่เป็นรุ่นฮอตฮิตอีกหนึ่งรุ่นของบอยรถบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ ขาดตลาดไปสักพักเลยนะคะ คันเก่าที่เป็นสีน้ำเงินก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้รับเข้ามาใหม่ค่ะ เจ้าคันนี้เลย Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาในสีเงินชื่อเรียกสีนี้ว่าสีเงินลูน่านะคะ สวยงามนะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ เป็นตัว อี แอล นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ราคาออกห้างเนี่ยเกือบล้านเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะคะ แต่บอยรถบ้านไม่ขายค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประหยัดกว่าราคาออกห้างไป สามแสนสองหมื่น บาทเลย ลูกค้านะคะที่กำลังมองหาเจ้า Civic โฉมนี้นะคะ ที่เป็นโฉม เอฟ ซี เข้ามาที่บอยรถบ้านได้เลยค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บริเวณด้านหน้ากระจังของเขาก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมเนาะแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ แล้วก็รูปทรงดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับบริเวณด้านหน้าก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็มีคันเดียวนะคะ ที่บอยรถบ้านก็คือจะเป็นสีเงินเลยสำหรับก่อนหน้านี้ที่มีสีน้ำเงินสีขาวแล้วนะคะ ก็คือไปหมดแล้วน้องมีเจ้าของหมดแล้วค่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ สีเงินตัดกับสีดำนะคะ ดูมีมิติมากๆค่ะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบหก มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าค่ะ ยางโยโกฮาม่าเนี่ยเป็นยางปี สิบเก้า เลยนะคะ บอกเลยว่ายังขับใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะในส่วนของบริเวณด้านข้างนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ในตัว อี แอล ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับคันนี้ก็จะมีกันสาดมาให้เรียบร้อยค่ะมือจับนะคะ ในตัว อี แอล เนี่ยจะเป็นมือจับสีโครเมียมนะคะ ถ้าเป็นตัว E ตัวธรรมดาเนี่ยมือจับเขาจะสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่พอมาเป็นสีโครเมียมเนี่ยก็จะเพิ่มความโดดเด่นของรถนี้ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ฟังก์ชันนะคะที่มือจับประตูของเขานะคะ ก็คือเราสามารถปลดล็อกและล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะรถเปิดอยู่แบบนี้เนาะ พอเราปิดนะคะ เราสามารถกดปุ่มสีดำตรงนี้ รถนะคะก็จะแสดงเสียงขึ้นมาพร้อมกับไฟเลยค่ะ และเมื่อเราต้องการจะปลดล็อกนะคะ กุญแจเนี่ยไม่ต้องใช้เลย แต่ว่าอยู่ในกระเป๋าในรัศมีของเขาที่เขากำหนดนะคะ เราแค่สอดมือเข้าไปค่ะ รถก็จะทำการปลดล็อกให้อัตโนมัติ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่กุญแจของเจ้าคันนี้ทำได้นะคะ ก็คือการสตาร์ทนะคะ เครื่องยนต์ติดแอร์ในรถ เมื่อเวลาที่เราอาจจะไปช้อปปิ้งมานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าร้อนอยากให้รถเนี่ยติดแอร์ให้เราก่อนนะคะ เข้ามาในรถจะได้เย็นฉ่ำกันเนาะเรานะคะกดล็อกรถนะคะหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็กดตัวที่เป็นลูกศรนะคะ วงกลมค้างไว้ค่ะ รถก็จะทำการสตาร์ทรถสตาร์ทเครื่องยนต์ติดให้เราเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เจ้าคันนี้แน่นอนค่ะ ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายรูปตัว C เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ด้วย สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Civic โฉมนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้เราค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังให้ สอง จุดเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ย พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านในนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างขวาง แล้วก็คันนี้สะอาดมากๆนะคะ ภายในนะคะ มีถาดรองพลาสติกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงรุ่น Civic เลย แล้วก็สามารถจุของได้เยอะพอสมควรเลย ด้านล่างนะคะ มีเครื่องมือพร้อมกับยางอะไหล่มาให้ครบคันเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ แรงม้าของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยค่ะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยบอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นระบบ Push Start นะคะ โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณขวามือนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ บอกเลยว่าหาง่ายมากนะคะ เราไม่ต้องเอี้ยวตัวมองเลย เขาอยู่ในตำแหน่งที่กดง่ายมากๆเลย เมื่อสตาร์ทรถขึ้นมาแล้วนะคะ ด้านหน้าของแก้วเนี่ยมาตรวัดเป็นแบบดิจิตอลเลยนะคะ มีการแสดงผลข้อมูลในการขับขี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบ ที เอฟ ที ด้วยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เจ้าคันนี้เนี่ยพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นชุดควบคุมนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ สามารถรับสายวางสายแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ส่วนบริเวณด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุม cruise control นั่นเองค่ะ คอนโซลด้านหน้าของเรานะคะ ถูกออกแบบมาให้สวยงามมากๆเลย ด้วยความที่เป็น Civic เนี่ยภายในก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเหมือนกันเลยนะคะ ช่องแอร์เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านบนสุดเลยนะคะ แล้วแอร์คันนี้ก็เย็นฉ่ำมากๆค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ หน้าจอคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบ เจ็ด นิ้วค่ะ สามารถสัมผัสใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของระบบความบันเทิงนะคะ เขาก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องไฟ สิบสอง โวลต์ให้เราด้วยนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ เราสามารถกดปุ่ม Climate ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะแสดงผลหน้าจอเกี่ยวกับการปรับระดับแอร์ของเรานะคะ อยู่ด้านบนจอเราสามารถสัมผัสได้เลยค่ะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที บริเวณด้านข้างเกียร์นะคะ ก็จะมีปุ่มเบรกโฮลนะคะ มีปุ่มเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่ม Econ Mode ด้วยนะคะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ R มีกล้องมองหลังขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังของเจ้าคันนี้เนี่ยมีให้ถึง สาม มุมมองด้วยกัน เราสามารถกดได้เลยนะคะ บนจอสัมผัสของเราว่าเราสะดวกมองมุมไหนนะคะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ เขาก็มีที่วางแก้วน้ำพร้อมกับที่พักแขนด้านหลังมาให้สำหรับเบาะของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะที่ค่อนข้างที่จะเป็นรูปทรงสปอร์ตนะคะ บริเวณด้านข้างเนี่ยโอบกระชับผู้นั่งได้ดีมากๆเลยสำหรับเบาะผู้ขับขี่นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับใช้งานแบบไฟฟ้าได้ปกติเลยนี่นะคะ สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยแก้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ภายในรถของเจ้าคันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเจ้าคันนี้สีนี้นะคะ อยากให้เข้ามาที่บอยรถบ้านเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีหนึ่งคันที่บอยรถบ้านเท่านั้นค่ะ นอกเหนือจากกล้องมองหลังที่แก้วบอกไปนะคะ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังเนาะ แล้วเขาก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรานะคะ ทำงานควบคู่กับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส เอ ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็มี ไอโซฟิก มาให้เราด้วยนะคะ ครอบครัวไหนนะคะที่ชอบความสปอร์ตของรถคันนี้ แต่ว่ายังอยากได้ฟังก์ชันในการ support นะคะ ที่เรามีลูกเนาะ ตรงนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยนะคะ คันนี้เขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยค่ะสำหรับเจ้า Civic คันนี้ เน้นย้ำนะคะสำหรับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวร้านเราอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประหยัดกว่าราคาออกห้างไปกว่า สามแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยมีประกันปหนึ่งจนถึงเดือนพฤษภาคมด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ บอกเลยว่าบอยรถบ้านเนี่ยรับเข้ามาแล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ มีรถรุ่นนี้อยู่นะคะ ในครอบครองแล้วก็อยากจะเปลี่ยนไปใช้คันอื่นไปใช้รุ่นอื่นนะคะ สามารถนำมาขายที่บอยรถบ้านได้เลยนะคะ บอยรถบ้านนะคะ รับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้ารถคุณสวยเนี่ยเราให้ราคาดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ